สวัสดีครับทุกคนตอนนี้น้องภูมินะครับ ก็อยู่ที่ บ่อทรายของน้องภูมินะครับ นี่ ตอนนี้กำลังเล่นรถนะครับ นี่โอ้โหแล้วก็กำลังเล่นขุดทรายแต่ว่าน้องภูมินะมาเจออะไรครับ
ลูกแดง
ไม่ใช่ไม่
ตุ๊กแตนเขาเรียกตุ๊กแตน
อ๋อมันคือตั๊กกะแตนนะครับ นี่โอ้โหตั๊กกะแตนนี่หมาอยู่ที่หลังรถดำนะครับคันสีเหลืองนี่นะครับโอ้โหตั๊กกะแตนสีเขียวน้องภูมิก็ อยากให้เพื่อนๆดูนะ โอ้โหโวยวายใหญ่เลยนะครับ
เหมือนไหม
เหมือนเราเคยเจอที่ไหนนะ
มันเร็วมาก
อ๋อ เจอที่โรงแรมนะครับอืมมันมีกี่ตัวตรงเนี้ย
สองตัว
ตัวเดียว
โอ้ยมันดับแล้วอ่ะ
โอ้ยหลับอย่าไปยุ่งกับมันดิตั๊กแตนต่อยมวยด้วยเนี่ย
มันจะมาเล่นรถภูมิงานนี่
เอาปล่อยให้ให้มันอยู่อย่างนั้นแหละ เอามารีวิว มารีวิวบ่อทรายน้องภูมิเลยดีกว่ากำลังเล่นอะไรอยู่เนี่ย
เล่นอะไรครับนี่เปิดเปิดอะไร
โอ้โห อ๋อ
เล่น
เล่นทรายอยู่นะครับ นี่เล่นทรายทำเป็นรูปแก้วนะครับ อ๋อเล่นกับแม่หญิงอยู่นะครับ นี่เรามาดูโอ้โหมีรถแมคโครคันใหญ่ หนึ่งคันรถปลดหนึ่งคันแมคโครสองคันแมคโครสามคันแมคโครสี่คันแมคโครห้าคัน รถดำอีกสามคันโอ้โห ไม่มีเยอะจังวะ
คันไหนอีกให้พ่อดูคันไหนอีกไปหยิบมา
มีคันไหนอีกอะ
ให้เพื่อนดูคันไหน
ตรงนี้ก็เป็นบ่อทรายที่อยู่ในบ้านนะครับนี่อยู่ตรงโรงจอดรถนะครับ อันนี้รถแม็กนี้รถยกนะ เรามารีวิวนี่นี่แมคโครใหญ่อีกคันนึงแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์สองคัน รถไถนู่นอีกคันนึงจักรยานคันเล็กคันนี้ไม่ใช่นะคันนี้รถตัดหญ้านะ นี่ก็มี เอ ที วี อีกคันนึงนะครับนี่ที่อยู่ตรงนี้นะ โอ้โห เยอะจริงๆครับ
จากจานน่ะ
ฮะอ๋อ
จักรยานเอา
ให้จักรให้ดูจักรยานคันนี้อีกที่จอดอยู่นี่นะครับ นี่ แล้วตอนนี้น้องภูมิจะเล่นอะไรอ่ะมีเล่นอะไรให้ดูไหม มารีวิวบ่อทรายให้ดูเฉยๆเหรอ
เอาแม่โคตักซ้ายพอดูดิ
โอ้โหนี่จอดรถเรียงไว้อย่างนี้เลยนะครับนี่
ทำหน้าแล้วมันมองหน้าแล้ว
โอ้โหตั๊กแตนยังมองหน้าอยู่นะครับรู้ได้ไงครับ โอ้โหดูใกล้ๆนะนี่นะครับโอ้โหตั๊กแตนมองหน้าภูมิอยู่เหรอ
มันเดาก่อนนะ
งั้นก็ให้มันนอนอยู่อย่างนั้นแหละ ให้มันนอนอยู่อย่างนั้นแหละน้องภูมิก็เล่นไปเลย โอเค
ก็ต้องดูก่อน
อ๋อจะตักแมคโครให้ดู อืมนี่ครับโชว์ตักแมคโครนิดนึง ก็เดี๋ยววัน พรุ่งนี้พรุ่งนี้มาเล่นบ่อทรายให้เพื่อนๆดูดีกว่าวันนี้รีวิวไว้ก่อน เดี๋ยววิดีโอยาวแล้วเพื่อนๆดูไม่จบ
ไปใจวันน้อยนะบ๊ายบาย